สละเวลาฟังสักนิดแล้วคุณจะหลงรักเพียวมากขึ้นกว่าเดิม ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ เพียวอัชราพรคงยศเป็นคนที่รับใช้ชาติมาตั้งแต่เด็ก จนถึงวันนี้เธอติดทีมชาติชุดใหญ่เกินทศวรรษแล้ว อัชราพรเรียนประถมที่โรงเรียนชุมชนวัดปันนารามอำเภอศรีชน จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยอาจารย์คนแรกคืออาจารย์ทวีพรทิพย์พิริยพงศ์ท่านเห็นโครงสร้างร่างกายของอัชราพรที่สูงกว่าเด็กทั่วไป เลยไปขอคุณพ่อคุณแม่ว่าลองหัดให้เพียวมาเล่นวอลเลย์บอลไหม นั่นคือครั้งแรกที่เธอเข้ามาสัมผัสกีฬาชนิดนี้ ด้วยพรสวรรค์เชิงกีฬาทำให้เธอได้ย้ายไปเล่นให้โรงเรียนบ้านขอนหาดที่อำเภอชะอวด โดยโรงเรียนแห่งนี้มีอาจารย์สมยศพงษาปาน ผู้ชำนาญในการปลุกปั้นเยาวชนไปสู่ดวงดาวเป็นโค้ชอยู่ด้วย อัชราพรต้องอยู่ห่างจากพ่อแม่ คือต้องย้ายอำเภอมาเลย และมากินนอนที่บ้านอาจารย์สมยศ แต่เธอไม่ยอมแพ้ เธอเป็น fighter เต็มตัว และในที่สุดก็ได้รับทุนการศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาที่กรุงเทพมหานคร ชื่อเสียงของอัชราพรนั้นโดดเด่นตั้งแต่เป็นเยาวชนแล้ว เธอมีส่วนสูงที่ไม่ธรรมดา คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร สำหรับเด็กไทย ชั้นมัธยมเป็นไซส์ที่หายากแล้ว นอกจากนั้นยังกระโดดได้สูงมาก เล่นได้ดีทั้งตบทั้งบล็อก อัชราพรติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรก ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี ในรอบ qualify โอลิมปิก สองพันสิบสอง ที่ญี่ปุ่น แม้จะไม่ค่อยได้ลงเล่น แต่การเป็นเด็กอายุ สิบเจ็ด ได้อยู่ในทีมชาติกับทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุดก็ถือว่าน่าทึ่งมากแล้ว หรือในรายการเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบสอง ที่เมืองหนิงโบ เกมคลาสสิกที่ไทย บุกไปเอาชนะจีนได้ถึงบ้าน อัชราพรก็อยู่ในทีมชุดนั้นด้วย อีกหนึ่งเกียรติประวัติที่ยิ่งใหญ่ของทีมวอลเลย์บอลไทย คือแชมป์เอเชียปี สองพันสิบสาม อัชราพรซึ่งเรียนอยู่ชั้นม หก ก็อยู่ในทีมนั้นเช่นกัน คิดว่าหลายคนน่าจะยังจำได้ ตอนที่ได้แชมป์เอเชียนั้น พอเธอกลับไปนครศรีธรรมราช มีการเตรียมรถแห่สดุดีเธอไปทั่วเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยังมาต้อนรับที่สนามบินด้วยตัวเอง เธอคือความภูมิใจของคนท้องถิ่น เข้าสู่ปี สองพันสิบสี่ อัชราพรมีชื่อเสียงมากขึ้น และได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับดังกินโดนัท และในปีนี้เองเธอเริ่มสอดแทรกลงเล่นให้ทีมชาติบ่อยขึ้นกว่าเดิม และได้ลงแข่งขันในศึกเวิลด์กรังด์ปรีซ์ในฐานะตัวจริง เพียวเป็นคนมี passion อย่างแรงกล้ากับทีมชาติมาก เธอตั้งใจเล่นจริงๆทุกนัดเพื่อให้ทีมชนะให้ได้ ครั้งหนึ่งปลื้มจิตถิ่นขาวรุ่นพี่ทีมชาติบอกว่าเพียวชอบโทษตัวเอง เพราะเวลาที่อะไรผิดพลาดในสนาม ก็จะมองว่าตัวเองผิดอยู่ตลอด ในปี สองพันสิบหก ตอนทีมชาติไทยแพ้ญี่ปุ่นในรอบคัดเลือกโอลิมปิก อัชราพรมาให้สัมภาษณ์กับช่อง ที เอ็น เอ็น ทเวน สี่ นักข่าวคุณกฤษดาทีติปริวัติถามว่าเห็นพี่หน่องว่าเพียวชอบโทษตัวเองพอได้ฟังคำถามเพียวเสียงสั่นเครือร้องไห้ทันทีแล้วตอบว่าก็เราช่วยทีมไม่ได้ตอนที่ไทยแพ้ญี่ปุ่นนัดนั้นในปี สองพันสิบหก โอกาสไปโอลิมปิกที่ริโอก็เลือนรางแล้วเพียวกล่าวว่าถ้าเกิดเราทำไม่ได้จริงๆไปโอลิมปิกไม่ได้อนาคตหนูจะต้องทำให้ได้หนูจะไปโอลิมปิกแทนพวกเขาให้ได้คำว่าพวกเขาหมายถึงพี่ๆเจ็ดเซียนที่อายุมากขึ้นแล้วและอาจต้อง retire ไปโดยไม่ได้สัมผัสโอลิมปิกซึ่งระหว่างที่พูดไปเธอก็เช็ดน้ำตาไปตลอดการสัมภาษณ์อัชราพรเป็นนักกีฬาที่แคร์คนรอบตัวเป็นอย่างยิ่งในปี สองพันสิบเจ็ด ตอนที่ไหมจุไรรัตน์ผลเลขาอดีตมือเซตของทีมศรีสะเกษ วี ซี มีอาการหนองในลำไส้ใหญ่ต้องเข้ารับการผ่าตัดอัชราพรโพสต์เฟซบุ๊กเอาเสื้อแข่งขันทีมชาติของตัวเองมาประมูลเพื่อช่วยเรี่ยไรเงินเอาไปสมทบให้กับการผ่าตัดของไหมจุไรรัตน์สำหรับในสนามนั้นยิ่งอายุมากขึ้นฝีมือของอัชราพรก็ยิ่งเก่งกาจขึ้นเธอคว้ารางวัล เอ็ม วี พี มาครองหลายรายการและได้โอกาสไปเล่นในต่างแดนเริ่มจากที่อินโดนีเซียในปี สองพันสิบแปด และที่ตุรกีกับทีมซาลิเย่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบสอง นี่เองมีเหตุการณ์เล็กๆแต่น่าจดจำคือตอนที่เธอช่วยไทยเอาชนะบัลแกเรียในรายการเนชั่นลีกมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ปรากฏว่าเธอตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้ล่ามสร้างความประทับใจให้แฟนๆเป็นอย่างมากว่าเพียวก็เรียนรู้สิ่งต่างๆนอกสนามด้วยเธอเป็นแบบอย่างที่ดีกับเยาวชนว่าถ้าน้องๆอยากมาเล่นเมืองนอกแค่เก่งอย่างเดียวไม่พอแต่ทักษะภาษาก็สำคัญเช่นกันข้อสังเกตที่น่าสนใจคือตลอดอาชีพการเล่นอัชราพรไม่เคยมีเรื่องด่างพร้อยเลยตอนเธอเป็นเด็กเธอมีปลื้มจิตเป็นไอดอลแล้วพอวันหนึ่งเธอโตขึ้นเธอก็กลายเป็นไอดอลเด็กรุ่นใหม่อีกจำนวนมากมาถึงวันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม อัชราพรติดทีมชาติไทยมาแล้ว สิบเอ็ด ปีเธอรับใช้ชาติตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ยี่สิบแปด ทุกครั้งที่ลงสนามมีธงชาติติดที่หน้าอกเสื้อเธอทุ่มเทเต็มที่ใส่ passion เต็มๆทุกครั้งรู้หรือไม่ว่าบางเกมอัชราพรทาเล็บ ห้า นิ้วสีแดงขาวน้ำเงินขาวแดงเรียงกันเป็นสีธงชาติไทยตลอด สิบเอ็ด ปีกับทีมชาติชุดใหญ่เธอเหนื่อยเพื่อชาติร้องไห้เพื่อชาติสร้างความสุขให้คนในชาติครั้งแล้วครั้งเล่าดังนั้นเมื่อเกิดดราม่ามีคนลากเธอเข้ามาแขวนแล้วบอกว่าไม่สมควรเป็นตัวแทนทีมชาติหลายคนจึงรู้สึกสะเทือนใจเพราะไม่รู้ว่านิยามความรักชาติของแต่ละคนคืออะไรแต่กับคนที่รับใช้ชาติอย่างเต็มที่มาเป็นสิบ สิบปีสร้างชื่อเสียงให้ประเทศมากมายแล้วถูกกล่าวหาว่าชังชาติอย่างนั้นหรือสำหรับคนดูกีฬาเรารู้อยู่แล้วว่าการชูนิ้วของอัชราพรครั้งนี้เป็นเชิงแท็กติกและถ้าคนดูวอลเลย์บอลก็ย่อมรู้ทันทีว่ารูปสามนิ้วกับรูปในเกมล่าสุดนัดเจอตุรกีมันคนละวันกันนี่เป็นการจับแพะชนแกะเพียงเห็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาดูในสนามก็จับโยงกันไปไม่แปลกใจที่สุดท้ายต้นเรื่องจะออกมาโพสต์ขอโทษเพราะเขาเข้าใจผิดเรามาร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้นักกีฬาไทยคว้าชัยโอลิมปิกเกม สอง พันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศส ดีกว่าคอยบั่นทอนกำลังใจกันแบบนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากวิเคราะห์บอลจริงจัง อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ